สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเว้าสู่ฟังช่องทางนี้เฮาจะมาเล่าเรื่องน่าสนใจสู่กันฟังด้วยภาษาไทบ้านนะครับในคลิปที่แล้วครับได้เล่าสู่ฟังเกี่ยวกับอ่าวลีวลีหนึ่งซึ่งใช้คำว่าอย่าตัดสินหนังสือแค่เพียงปกนะครับเบิ่งปกหนังสือแล้วเอ๊ะมันเป็นตาดีบ่ดีคันบ่อ่านลองเบิ่งสิรู้ได้ว่าดีหรือบ่ดีนะครับ อ่าคนเฮาคือกันครับเฮาอย่าฟ้าวไปตัดสินอ่าแค่เพียงเห็นรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าเฮาได้ข่าวได้ยินได้ฟังอิหยังมาครับปักใจเชื่อแล้วมันเกิดจากอิหยังครับเกิดจากประสบการณ์ของแต่ละคนเกิดจากอคติของเฮาเฮามักผู้นี้อยู่แล้วพอเฮาได้ยินเขาชื่นชมโอ้ก็หลงไปนำเขาเฮาซังเฮาบ่มักผู้นี้อยู่แล้วได้ยินสิ่งที่บ่ดีก็แฮ่งซังไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อ่าเป็นประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งในสังคมนะครับแล้วก็สิ่งที่สนน่าสนใจบ่น้อยไปกว่านั้นก็คือองค์กรองค์กรสำคัญในประเทศไทยเฮานะครับองค์กรหนึ่งที่สังคมอ่า ต้อง ถือการตัดสินใจของอ่า บุคลากรในองค์กรนี้เป็นสำคัญนั่นคือศาลนะครับศาลนี่เชื่อว่าหลายคนก็คงจะ ได้ยินได้ฟังข่าวซุมื้อนี้เนาะว่าถ้า ท้าทายอิหยังกันก็ต้องไป ลงอยู่ที่ศาลนะครับมื้อนี้ก็เลยจะมาเล่าสู่ฟังเกี่ยวกับกระบวนการยื่นฟ้องต่อศาลครับจะเว้าแบบ ลักษณะของแต่ละคดีเป็นรายละเอียดเลยนะครับซึ่ง อี พี นี้ก็อาจจะแบ่งแบ่งเป็นหลายๆแบ่งเป็นหลายขั้นตอนเพราะว่าขั้นจะเว้ารายละเอียดนี่มันอาจจะใช้เวลาโดนนะครับเนาะ เฮาก็จะเห็นข่าวนะครับข่าวซุมื้อนี้ก็จะเป็นข่าวทนายต่างๆเนาะข่าวทนายข่าวเรื่องเกี่ยวกับถูกฟ้อง ฉ้อโกงถูกฟ้องฉ้อโกงมันก็สิ หลักๆเราก็คือต้องไป ยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ ศาลก็คือศาลในคดีอาญานะครับเดี๋ยวผมก็จะ มาแบ่งย่อยเล่าสู่กันฟังนะครับ อ่า คำว่าศาลนะครับศาลนี่ มีความหมายสองอย่างคือผู้พิพากษาและก็ศาลคือตัวตัวที่ตั้งของศาลนะครับในประเทศไทยเฮาเนี่ยก็จะมีศาลยุติธรรมครับศาลยุติธรรมก็จะมีศาลแขวงศาลจังหวัดศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะครับก็เรียกว่าศาลยุติธรรมนอกจากนี้ก็จะมีศาลปกครองนะครับศาลปกครองก็จะเป็นคดีปกครองนะครับเนาะก็สิมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับก็นอกจากนี้ก็จะมีศาลชำนาญการศาลชำนาญพิเศษศาลชำนาญคือศาลเรื่องต่างๆศาลแรงงาน ศาลภาษีอากรนะครับ ศาลล้มละลายกลางนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกศาลอื่นอีกซึ่ง ต้องไปศึกษาละเอียดอีกทีนึงแต่นี่ผมขออนุญาตมาเล่าสู่ฟังเกี่ยวกับ ศาลที่อาจจะ สังคมเฮาหรือว่าไทยเฮานี่อาจจะคุ้นเคยกันก็คือ ศาลยุติธรรมนะครับวันนี้ขอเริ่มต้น ขอเริ่มต้นจาก คดีที่อาจจะเป็นคดีที่ เกิดขึ้นในสังคม อ่าค่อนข้างหลายนะครับอ่า นั่นก็คือ การฟ้องคดีมโนสาเล่เออเคยได้ยินบ่ครับคดีมโนสาเล่อ่าคืออิหยังครับ อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนเนาะ อ่าอันตัวอย่างที่ผมเคยยกสู่ฟังแล้วล่ะแต่ว่าในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่ารายละเอียดว่าเฮาจะไปยื่นฟ้องจั่งใดเฮ็ดจั่งใดขั้นตอนเป็นจั่งใดนะครับเพื่อไว้เพื่อเฮาจะได้รู้ว่าอ๋อ อ่าถ้าเกิดมีคดีสิเฮ็ดจั่งใดนะครับแต่ถ้าเกิดผู้ใดผู้ใดบ่มีโอกาสอ่าได้เป็นคดีความก็ถือว่าเป็นลาภประเสริฐแล้วเนาะนะครับอันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สมมุติว่าผมเนี่ยนะครับ โอ้เดือนนี้ก็ช็อตเงินหลายนะอันนี้เคยว่าสู่ <laughs> ช็อตเงินหลายครับอ่าบ่มีเงินผ่อนค่างวดรถครับ อ่ามีค่างวดรถต้องจ่ายเดือนละ หกพัน หกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทจำแม่นเลยเฮ็ดจั่งใดดีครับก็เลยอืมคิดบ่ออกเลยไปยืมผู้ใหญ่บ้านบ่ขอเอ่ยชื่อสมมุติสมมุติเนาะยืมผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านก็เห็นว่าเฮานี่มีเงินเดือนมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งอ่าคือสิบ่จอกหลอกจอกแหลกขี้โต๊ดดอกมั้งก็เลยเอาเงินให้ยืมครับ หกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทครับอ่าบ่เฮ็ดหลักทงหลักฐานเป็นหนังสือจักเม็ดอ่ากาว่าโอ้ยให้แล้วคงสิคืนเนาะอ่านายคนนี้บ้านก็อยู่บ้านก็อยู่บ้านเนี่ยอืมรถก็มีอันบ้านก็มี <laughs> งานก็มีครับพอยืมไปแล้ว อ่านะครับปรากฏว่าผมนี่ก็อืมหนี้ก็ อ่าคิดว่าโอ้ยผู้ใหญ่คือสิบ่ บ่ฟ้าวใช้ดอกก็เลยผ่านไปเดือนสองเดือนก็บ่ใช้เพิ่นสามเดือนก็บ่ใช้เพิ่นนะครับเพิ่นก็อืมถึงเวลาอ่าจะได้ใช้เงินก็คันแข้วเด้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ก็เลยต้อง เจ้าหนี้ก็เลยต้องบากหน้า <laughs> เจ้าหนี้ก็เลยต้องบากหน้ามาทวงหนี้กับลูกหนี้ครับอ้าวปรากฏว่าลูกหนี้หน้ามึนกับผมเอ้า ไสล่ะนั่น <laughs> ยืมยืมตอนใดล่ะไสล่ะหลักฐานเป็นหนังสืออ้าวเกิดการโต้แย้งกันแล้วครับบัดนี้ผู้ใหญ่ก็สูนแล้วบัดนี้เอ้าบัดยามมายืมเฮานี่คือขอจั่งซั้นขอจั่งซี้ขอความกรุณาเมตตาแหน่บัดพอยืมมาแล้วคือมาว่าจั่งซี้ครับอ่าถ้าต่อไปก่อนมาเว้าถึงหลักกฎหมายครับ กรณีการกู้ยืมเงินกว่า สองพัน บาทขึ้นไปครับอ่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญอันนี้กฎหมายเขาเขียนไว้นะครับคือต้องเขียนให้สำต้องเขียนว่าอ่าข้าพเจ้าผู้ใดอ่าได้รับเงินอ่าได้รับเงินจากผู้ใหญ่เป็นเงินจำนวนเท่านี้แล้วก็ตกลงว่าจะคืนให้อ่าถ้าเกิดว่ามีกรณีอ่า เขียนเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผมอ่านแล้วเข้าใจว่ายืมเงินเพิ่นมาเอาเงินมาอีหลีนะครับแล้วตกลงว่าจะคืนให้อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานเป็นหนังสือแล้วถ้าเกิดมีหลักฐานตัวนี้ครับสามารถไปยื่นฟ้องได้แต่ถ้าเกิดบ่มีหลักฐานตัวนี้แล้วนะครับ นี่มีอยู่ยืมกันจริงแต่ฟ้องบ่ได้กฎหมายเขากำหนดไว้ครับเออเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ผู้ใหญ่ก็อืมเฮ็ดจั่งใดคิดจั่งใดบ่ออกก็ต้องคิดหาผู้ใดครับคิดหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่าคิดหาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปแจ้งความแม่นบ่ครับไปแจ้งความบัดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจห่าลางเทื่อเพิ่นก็อืมมันเป็นคดีแพ่งนะครับผู้ใหญ่อันมันมันบ่เป็นผิดอาญาเดะนี่ผู้ใหญ่ก็บ่รู้ล่ะครับอันมาตั๋วผมว่ายืมเงินอ่าแล้วจะคืนให้มันก็เป็นฉ้อโกงตั่วอ่าอ่าเจ้าที่ตำรวจอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับอ่าเจ้าที่ตำรวจก็อืมเฮ็ดจั่งใดดีวะเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็สิหาว่าบ่บ่บ่ปฏิบัติหน้าที่ก็เลยเอ้าเฮ็ดมีหมายเรียกอ่ามีหมายเรียกว่านี่อ่ารับรับรับแจ้งความผมด้วยความย้านเนาะเออไอ้ผมด้วยความย้านก็อืมย้านกระทบต่อหน้าที่การงานก็เลยไปลงลายมือชื่อในบันทึกประจำวันว่าว่ายอมรับยอมรับว่าได้ยืมเงินไปเงินเพิ่นไปอีหลีจำนวนเท่านี้ตกลงว่าจะคืนให้ก็ลงลายมือชื่อในบันทึกประจำวันนี่แหละครับอันนี้ก็ถือว่ามีอ่าหลักฐานเป็นหนังสือสามารถฟ้องร้องคดีได้ครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเล่าสู่ฟังว่าแต่ละมูลหนี้นะครับการจะยื่นยื่นฟ้องต่อศาลนะครับกฎหมายเขากำหนดแบบไว้บ่คือกันนะครับอันนี้คันเป็นกู้ยืมนะครับมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสัญญาซื้อขายนี่สัญญาซื้อขายบ่ได้กำหนดรูปแบบไว้นะครับหมายถึงว่าสัญญาซื้อขายทั่วๆไปครับแต่เกิดเป็นสัญญาซื้อขายที่ดินต้องอันนี้ต้องเป็นหนังสือนะครับไปจดทะเบียนอยู่กับเจ้าพนักงานที่ดินนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่มีลักษณะราคานะครับสูงนะครับ สองหมื่น บาทขึ้นไปนี่นะครับก็จะต้องมีหนังสืออีกรูปแบบหนึ่งครับอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะมาตราสี่ห้าหกนะมาตราสี่เท่าไหร่สี่สี่ห้าสี่สี่ห้าห้าสี่ห้าหกสิไล่ไล่กันมานะครับแล้วก็เอ่อถ้าเกิดเป็นเอ่ออิหยังล่ะสัญญาเช่าอ่าก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะไปยื่นฟ้องต่อศาลนั้นเฮามีการเฮ็ดนิติกรรมกันจั่งใดนะครับแต่ละนิติกรรมเขาจะกำหนดรูปแบบไว้การยื่นฟ้องต่อศาลก็ต้องเฮ็ดตามเงื่อนไขของรูปแบบนั้นๆนะครับอ่าอันนี้ก็โอ้ยผ่านมาแปดนาทีแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าอ่าก่อนที่จะยื่นฟ้องต่อศาลมันต้องเบิ่งมูลรูปเรื่องคดีก่อนนะครับอ่าแล้วก็ลักษณะของคดีเนี่ยนะครับมูลหนี้อ่ายืมเงินกัน สองพัน บาทขึ้นไปนะครับแต่ว่าบ่ถึง สามแสน ครับอันนี้เป็นเคลื่อนมาเป็นคดีมโนสาเร่ครับคดีมโนสาเร่ก็ยื่นฟ้องอยู่ศาลแขวงแต่ถ้าเกิดจังหวัดใดบ่มีศาลแขวงก็ต้องยื่นฟ้องที่ศาลจังหวัดอ่าอ่าวันนี้เฮายุติการอยู่ที่ไปยื่นฟ้องคดีก่อนนะครับเนาะเพราะเวลามันเก้านาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อมาเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังว่าเออยื่นฟ้องต่อศาลแล้วจะลักษณะอ่า การดำเนินดำเนินกระบวนพิจารณาคดีจะเป็นจังใดนะครับเนาะท้ายนี้ครับฝากไว้นะครับ จงมีธรรมเป็นประทีปจงมีธรรมเป็นสรณะอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเลยนะครับที่มาเว้าในส่วนนี้ก็เพราะว่าก็มีข่าวเกี่ยวกับ เรื่องบ่ดีนะเกี่ยวกับพระ มาเรื่อยๆนะครับก็ขอเน้นย้ำนะครับว่า ธรรมะนั่นนะครับสิ่งที่เฮา ควรเป็นที่พึ่งก็คือ ธรรมะนำมาศึกษามีตนเป็นสรณะคือ บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เฮาพ้นทุกข์ได้นอกจากตัวเฮาเองครับเฮาก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้และก็ปฏิบัติเพื่อที่จะพ้นทุกข์ด้วยตนเองครับ บ่มีบทสวดใดที่จะมาสวดแล้วช่วยเฮาพ้นทุกข์ได้ถ้าเกิดเฮาใจเฮาบ่น้อมที่จะไปปฏิบัติหลักธรรมคำสอนครับอันนี้ก็ฝากไว้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นจังใดเดี๋ยวมา ติดตามตอนต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนครับอยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับผม